หนูน้อยคนนี้เธอมาพร้อมกับความตั้งใจที่จะบอกเล่าความรู้สึกลึกๆของเธอส่งไปถึงใครสักคนที่เธอรักครับ
อ่าสวัสดีครับลูก อ่า ลุยเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภราพรนนไทย ชื่อเล่นชื่อน้องมุกหม่อน มาจากโรงเรียนบ้านพุทราอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อ๋อเป็นสาวโคราชนี่ลูกเนี่ย
ค่ะ
พูดโคราชเป็นไหมลูก
เป็นค่ะ
เออต้องเป็นเป็นไม่ใช่ทำไมถึงมาประกวดไมค์ทองคำน่ะลูก
อยากออกทีวีค่ะ
<laughs> อยากออกทีวี
ออกทีวีออกให้ใครเห็นอยากให้ใครเห็น
อ๋อ อยากออกให้ใครเห็น
ให้พ่อเห็นค่ะ
แล้วท่านอยู่ที่ไหนคะ
ไม่ทราบค่ะ
หนูไม่รู้เรื่องราวของพ่อมากค่ะ เพราะว่าติดต่อกันทางจดหมายค่ะ เพราะว่าพ่อไม่ค่อยได้มาหาหนูค่ะ พ่อไม่ว่างค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีเบอร์โทรศัพท์ของพ่อค่ะ เวลาพ่อส่งจดหมายมาหาหนู บางทีพ่อก็เขียนเต็มหน้ากระดาษค่ะ รักลูกนะคิดถึงลูกนะ แบบนี้ค่ะ
อยากกอดพ่อบังเกิดเกล้าเราไหมล่ะ
อยากค่ะ
ถ้าตอนนี้ถ้าพ่อดูอยู่นะลูกนะ
ค่ะ
เขาอาจจะดูรายการอยู่ก็ได้ พูดอะไรผ่านทางรายการของเราไปถึงพ่อพูดตามความรู้สึกถ้าพ่อดูอยู่นะ ตาหนูก็ตาพ่อเนี่ยจะจะ เจอกันพอดี
จะสบกันสบตา
สบตากันพอดีเอาตามความรู้สึกเลยลูก
พ่อหนูรักพ่อนะ หนูอยากให้พ่อกลับมาเร็วๆ พ่อช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อืม แค่นี้ก็เป็นความรู้สึกที่เด็กอยากอยากจะอยากจะพูดนะนะ
ความบริสุทธิ์นะ
อืม
จากใจจริงๆทุกอย่าง
ครับ
มุกมอน
ค่ะ
วันนี้จะร้องเพลงอะไรลูก
ร้องเพลงคอยทางที่นางรองค่ะ
อืมอืม
คอยทางที่นางรอง
ค่ะ
อ่ะพร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
อ่าสู้ๆนะลูก
ค่ะ
อ่ะขอดนตรีจ้า
ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความมันมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบลคนไกลอายบ่ใยดี ถนนหมายเลขสองสี่บ่มีรถอายผ่านมา รอยความหลังยังฝัง ใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยค้างนางรองทุกครา เกือบปีแล้วอายบ่มา
คุณยายรู้สึกไงบ้างตอนนี้
นั่งกอดสัญญา
ดีใจค่ะ
ดีใจแล้วก็ความรู้สึกอื่นนะครับ
ค่ะ
นอกจากดีใจแล้วเป็นไงครับ
สงสารแต่หลานว่าถามถึงแต่พ่อ
น้องเป็นนางรอง
เอ่อ ถามถึงพ่อบ่อยไหมครับ
บ่อยค่ะ
แล้วคุณยายตอบไงฮะ
เดี๋ยวพ่อก็มา ลูกพ่อไปทำงานหาเงิน
ถูกสาวอุบลยึดใจ หรืออายจึงได้ใจดำ
สัมผัสได้นะมุกหม่อนร้องจากใจจริงๆไม่ใช่ว่าเออรู้เรื่องราวของหนูแล้วรู้สึกอิน ไม่ไม่เกี่ยวนะลูกก็คือแยกแยะว่าเออเรื่องหนูกับพ่อที่ต้องห่างเหินกัน สุก็เห็นใจนะลูกนะ
ค่ะ
ขอให้คุณพ่อกลับมาเร็วๆแต่สำหรับการร้องเพลง ถามว่ามีแผลเยอะไหมเยอะลูกมีเพี้ยนด้วยอะไรด้วย แต่ด้วยความเป็นธรรมชาติเสียงพูดเสียงร้องหนูร้องออกมาจากใจ อารมณ์เพลงมันมันเกิดอะ มันสัมผัสได้จริงๆ
ครูชอบความซื่อในในการสื่อสาร ที่มุกหม่อนแสดงผ่านบทเพลงเมื่อกี้นะฮะ หนึ่งก็คือออกเสียงซื่อ เสียงพูดกับเสียงร้องเป็นเสียงเดียวกันเลย พูดห้วนๆตรงไปตรงมาแต่ชัดเจน ร้องก็เหมือนกัน ร้องตรงๆเอาเสียงที่มีร้องมาเต็มพลังเลย แล้วก็แม่นจังหวะถูกทำนอง และมากกว่านั้นก็คือเหมือนร้องมาจากใจจริงๆนะมันก็เลยเพราะเพราะด้วยความรู้สึก
ค่ะ
ว่าเชื่อสิ่งที่มุกหม่อนพูดเหมือนสาวบุรีรัมย์กำลังคอยทางที่นางรองจริงๆนั่นคือสิ่งที่ทำได้ในวันนี้นะ แต่สิ่งที่ต้องซ่อมแซมและเพิ่มเติมก็คือว่าหนูต้องไปเติมลูกเอื้อนนะลูกนะต้องมีลูกเอื้อนลูกหวานบ้างตอนนี้เรายังร้องแบบเด็กอยู่ก็คือร้องตรงๆแต่มันถูกแล้วนะ
ค่ะ
ถูกแล้วอย่าให้สิ่งที่มันถูกแล้วมันเสียหายนะแต่แค่ให้ไปเติม ไปเติมก็คือไปเติมลูกเอื้อน ลูกเก็บรายละเอียดของเพลงนี้ แล้วหนูจะร้องเพลงเพราะมากกว่านี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้กำลังใจครับ
ชอบส่วนของการร้อง
ค่ะ
ไม่รู้เป็นไงลุงโน้ตเห็นหน้าหนูเอ็นดู ลุงโน้ตเอ็นดูหนูแบบบอกไม่ถูก แล้วหนูอย่างที่ครูสลาบอกอ่ะหนูหนูร้องเพลงแบบ มันออกมาธรรมชาติยังยังไม่มีจริตของการร้องเพลงแต่ว่าหนูร้องได้แบบ ธรรมชาติ เรื่องของครอบครัวเรื่องของคุณพ่อคุณแม่อะไรเราเราเราอย่าเพิ่งไปคิดอะไร เป็นเด็กดีกันแล้วกันลูกเป็นเด็กดีของของคุณแม่เป็นเด็กดีของคุณยายมีหน้าที่เรียนชอบร้องเพลงฝึกร้องเพลง หนูก็ไม่แน่นะอนาคตหนูอาจจะเด่นโด่งดังในการร้องเพลงก็ได้ถ้าหนูมีจิตใจที่กตัญญูรู้คุณผู้มีพระคุณแค่นั้นเองลูก ลุงโน้ตฝากไว้นะลูกนะ
ค่ะ
อ่าลุงโน้ตเป็นพลังให้นะลูกนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับมาตัดสินกันเลยนะฮะพร้อมกันเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
ผ่าน
ผ่านจ้า
ขอบคุณค่ะ
แม้ว่าหนูจะติดต่อพ่อไม่ได้ก็ตามค่ะ แต่ถ้าวันนี้หนูได้ออกทีวี พ่อก็จะเห็นหนูร้องเพลง พ่อก็จะรู้ว่าหนูทำเต็มที่แล้วค่ะ หนูคิดถึงพ่อค่ะ หนูรักพ่อค่ะ
เหมือนเขาไม่ได้คิดคำอื่น
นะ
คิดแค่นั้นแล้วก็พูด
ครับ
พ่อหนูรักหนูนะ
ถ้าถามเมื่อไหร่ก็จะตอบคำนั้น
ก็รักพ่อ
เพราะเพราะว่าท่องไว้ทุกวันมันท่องคำนี้ตลอด
พ่อจ๋าหนูรักพ่อนะกลับมาหาหนูเร็วๆนะพ่อจ๋าหนู
อืม
เพราะว่าเพราะอยู่อย่างนั้นในความรู้สึก
รักพ่อ ฮะ
คิดคำอื่นยังไม่ได้หรอก โอ้ย เผลอคิดตามไม่ได้เลย
<laughs>
อ่า